ค่ะเด็กๆก็มาดูใบงานกันนะคะ ในหน่วยของค่านิยมไทยนะคะ ใบงานที่หนึ่งนะคะ ใบงานนี้นะคะให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นตามรอยปะนะคะะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง อันนี้นะคะให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะได้เลยนะคะ เขียนตามรอยปะนะคะว่ารักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ค่ะ อันที่สองนะคะคำว่าเคารพผู้ใหญ่ค่ะ คำที่สามนะคะ ไม่ขาดศีลธรรมนะคะ ศาสนา อันนี้ง่ายๆนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยประได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ใบงานที่สอง ใบงานนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นจับคู่นะคะ คำศัพท์นะคะ ให้ตรงกับภาพ ให้มันสัมพันธ์กัน เดี๋ยวเราไปดูข้อที่หนึ่งนะคะ คำว่าตรงกับคำว่าอะไรคะเด็กๆอ่ะเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันก็ได้นะคะ ตรงกับคำว่าอะไรเอ่ย คำว่าอะไรคะ รูปธงชาติ เก่งมากค่ะ เราก็ลากไปหาคำว่าธงชาตินี่เลยค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ ต่อไป อันที่สองหรือข้อที่สองนี้นะคะ นั่นก็คือตัวอะไรคะเด็กๆ พยัญชนะหรืออักษรไทยนะคะ อยู่นี่นะคะ ล่างสุดเลย ลากลงมาค่ะ อักษรไทยนะคะ ข้อที่สามเป็นการ เคารพผู้ใหญ่นะคะ เป็นการแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่นะคะ อ่า เส้นสีน้ำเงินนี้เลยนะคะ อ่า ลากไปอยู่ข้างบนนี้ค่ะ สุดท้ายการทำบุญใส่บาตรค่ะ เส้นสีม่วงนะคะ เท่านี้เองค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใบงานที่ต่อไปค่ะ ใบงานที่สามนะคะ ใบงานนี้ก็ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพนะคะ ให้สัมพันธ์กันนะคะ จับคู่ภาพกับเงานั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกัน อ้าวดูนะคะเด็กๆ อันนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งรูปพระพุทธนะคะ รูปพระพุทธรูปนะคะ อ่า อยู่นี่ค่ะ ข้อที่สองธงชาตินะคะ ธงชาติ อยู่นี่นั่นเอง ต่อไปอันนี้เรียกว่ารถตุ๊กตุ๊กนะคะ รถตุ๊กตุ๊กนะคะ เด็กๆเคยเห็นกันไหมคะ แถวบ้านเราเนี่ยนครนายกไม่ค่อยมีนะคะ จะพบมากในกรุงเทพมหานครนะคะ รถตุ๊กตุ๊ก ต่อไปนะคะ ต่อไป มวยไทยค่ะ เด็กๆก็ลากไปเลยค่ะ หาภาพเงาของมวยไทยก็คืออันนี้นะคะ แล้วก็รูปพายเรือค่ะ พายเรือนี่ขึ้นไปตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ใบงานที่สามไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปเรามาดูใบงานที่สี่กันค่ะ ใบงานนี้นะคะ ใบงานที่สี่ให้เด็กๆนะคะ กากบาททับรูปภาพนะคะ อาหารไทยให้ถูกต้อง อาหารไทยมีอะไรบ้างเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆ คุณครูจะใช้สีแดงนะคะ ต้มยำกุ้งนะคะ ต้มยำกุ้ง อ่า คุณครูได้ยินเด็กๆบอกต้มยำกุ้ง ใช่แล้วค่ะ ต้มยำกุ้งเป็นอาหารประจำชาติไทยนะคะ นี่กากบาทเลยค่ะ กาให้เลยรูปภาพออกมานิดนึงนะคะ อ่า ต้มยำกุ้ง แล้วก็มีอะไรอีกคะ อ่า นะคะ ข้อที่สองก็คือขนมไทย อันนี้เลยค่ะ จะเป็นลอดช่องนะคะ ลอดช่องไทยนั่นเองนะคะ ลอดช่องไทยน้ำกะทิค่ะ ต่อมาค่ะเด็กๆ อันสุดท้ายแถวที่สามนี้ ก็จะมีอะไรคะ พาพายาสลัดหรือส้มตำนะคะ ส้มตำก็เป็นอาหารไทยนะคะ ที่ขึ้นชื่อมากๆ อันนี้ก็คือน้ำพริกค่ะ น้ำพริก เรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆ มีด้วยกันทั้งหมดกี่ภาพไปนับพร้อมกันสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ มีด้วยกันทั้งหมดสี่ภาพนะคะ กาให้ถูกนะคะเด็กๆ ใบงานที่ห้าค่ะ ใบงานนี้นะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยประนะคะ พร้อมระบายสีธงชาติให้สวยงามนะคะ ธงชาติมีด้วยกันทั้งหมด สามสี ใครจำได้บ้าง อ่า ใครจำได้บ้างนะ สีแรก นั่นก็คือสีอะไรคะเด็กๆ สีแดงค่ะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะระบายให้ดูนะคะ สีแดงนะคะ ช่องแรกเด็กๆระบายสีแดงได้เลยนะคะ สีแดงค่ะ อันนี้คุณครูทำในคอมพิวเตอร์นะคะ เด็กๆ ก็จะเห็นเป็นเส้นๆนิดนึง อ่านะคะ ระบายให้เต็มเลยนะคะ สีแดง นี่ค่ะเด็กๆค่อยๆฝนสีไปเลยนะคะ สีแดง ปึ๊บ ระบายให้เต็มค่ะเด็กๆ ไม่ให้เหลือสีขาวเลยนะคะ ว้าย เกินมานิดนึงแล้วค่ะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูยังลบก่อนค่ะ นี่นะคะ สีแดงในช่องที่หนึ่งนะคะ สีแดงในช่องที่หนึ่ง อ่า ต่อไปนะคะ สีแดง ต่อไปสีอะไรคะเด็กๆ สีขาว สีขาวเด็กๆไม่ต้องระบายนะคะ เว้นมันไว้นะคะ ต่อมาสี ที่สามนั่นก็คือสีน้ำเงินนะคะ ในช่องตรงกลางนี้เลย ปื๊ดนะคะ เด็กๆก็ลากระบายสีไปเลยนะคะ ฝนสีให้เข้มๆนะคะ ฝนสีให้เข้มๆ ระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินค่ะ ระบายไปเลยค่ะ คือเวลาถ้าเด็กๆระบายจะระบายได้ดีกว่าคุณครูส้มนะคะ เพราะว่า คุณครูเนี่ยทำในคอมพิวเตอร์นะคะ อ่า นี่นะคะ ระบายให้เต็มเลยค่ะ สีน้ำเงิน ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตรงกลางจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็เว้นสีขาวไว้ สีข้างล่างก็คือสีแดงเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะได้ธงชาติแล้วนะคะ เด็กๆ เด็กๆก็ระบายให้เต็มเลยนะคะ อ่ะ เนี่ยค่ะ คุณครูก็ระบายให้ดูแล้วนะคะ แบบนี้เลย ปื๊ด เด็กๆพยายามอย่าระบายออกนอกเส้นนะคะ อันนี้คุณครูเนี่ยทำในคอมพิวเตอร์ ระบายให้สวยงามเลยนะคะ แป๊บนึงเรายังลบๆ ถ้าเด็กๆระบายออกนอกเส้นเยอะๆเนี่ยนะคะ มันก็จะ สีจริงเราก็จะลบไม่ได้นะคะ เด็กๆฝึกฝนทำเองนะคะ งานของเด็กๆ เด็กๆต้องทำด้วยตนเองนะคะ อ่า เด็กๆจะได้พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเรานะคะ จะได้ระบายสีได้สวยงาม ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ปึ๊บ อ่านะคะ ก็จะเป็นธงชาติได้สีเรียบร้อยแล้วนะคะ สีแดง สีขาว สีน้ำเงินนะคะ ด้านล่างนี้ก็ให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยประนี่เลยนะคะ ธงชาติไทยนะคะอ่ะใบงานของคุณครูก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เด็กๆตั้งใจทำใบงานให้สวยงามนะคะ แล้วก็อย่าลืม ส่งให้กับคุณครูในอัลบั้มของตนเองในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ คุณครูส้มไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ